ช่วงเปิดห้อง เอส เอ็ม อี
วันนี้นะครับเป็นการขยายผลจากมิติที่มากกว่า เอ อี ซี มากกว่าอาเซียน หลายคนอาจจะพอทราบมาแล้วนะครับว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวในแง่ของการพูดคุยในกรอบที่กว้างมากขึ้น อาเซียน plus plus เอฟ ที เอ เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศท่านศรีรัตน์รัชตปานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ในในการเปิดตัวโลโก้ใหม่มีหนึ่งมิติที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของงานสัมมนา ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจก็คือการพัฒนาคู่ขนาน
ค่ะ
เอ อี ซี plus plus เอฟ ที เอ สาระสำคัญที่ได้จากเวทีเองรวมถึงประเด็นที่ท่านอธิบดีอยากจะสื่อสารให้ประชาชนได้เข้าใจเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรในแง่ของมิติ เอ อี ซี และ เอ อี ซี plus plus ครับ
จริงๆแล้วต้องขอบอกว่าเราเน้นน้ำหนักเรื่องของอาเซียน โดยมุ่งอยู่ที่การสร้างประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเป็นสำคัญนะคะ
ครับ
ทำให้เกิดความตื่นตัวมากขึ้นตอนนี้
ครับ
แต่ว่าอีก อีก เอ่อ เขาเรียกว่าที่คู่ขนาน
ต้องก้าวล้ำไปอีกหนึ่งแล้วฮะ
ที่คู่ขนานกันจริงๆแล้วเนี่ย เวทีอาเซียนเองก็มีการทำงาน
ครับ
นะคะ มากขึ้น ความร่วมมือมากขึ้นเรื่อยๆ กับประเทศที่เป็นพันธมิตรของอาเซียน
ครับ
พันธมิตรที่ใกล้ตัวที่สุดคือประเทศที่ทำความตกลงเขตการค้าเสรีกับอาเซียน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด หก ประเทศ
ครับ
ห้า ฉบับความตกลงนะคะ
อืม
หก ประเทศก็คงจะทราบกันดีว่าก็คือจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้นะคะ
อ่า
แล้วก็ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และอินเดีย
ครับ
ประเทศเหล่านี้มีความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับไทยกับอาเซียนอยู่แล้ว โดยผ่านทางความตกลงที่เราเรียกว่าเป็นความตกลงเขตการค้าเสรีสร้างพันธมิตรกันนะคะ
ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าจะมีการเพิ่มระดับของความร่วมมือให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น ให้ลึกขึ้นนะคะ ก็คล้ายๆกับที่เราจับมือกันในสิบระหว่าง สิบ ประเทศอาเซียน
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องมองควบนะคะ ว่าเราทำงานร่วมกันเนี่ยไม่ใช่แค่ สิบ แต่เป็น สิบ บวก หก ประเทศ
ครับ
แล้วก็ในส่วนที่เป็น หก ประเทศบวก สิบ เนี่ยก็มีการเขาเรียกว่าเร่งสปีดความเร็วในการทำงาน
อืม
เพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจการค้าโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นที่คาดการณ์กันว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยอาจจะซบเซาลงหดตัวลงนะคะเพราะปัญหาในบางภูมิภาคอย่างเช่นในยุโรปหรือในอเมริกาเอง ตรงนี้เนี่ยเอเชียนะคะก็ยังเติบโตต่ออย่างต่อเนื่อง มีพลังที่สำคัญคือจีนกับอินเดีย
ครับ
รวมทั้งเกาหลีใต้นะคะรวมส่วนญี่ปุ่นก็กำลังจะต้องเขาเรียกว่าพัฒนาให้เร็วนะคะ
การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอาเซียน plus plus เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นในตัวภูมิภาคด้วย เพราะว่าประเทศยักษ์ใหญ่เองเขาก็สูญเสียอำนาจการต่อรองทางเศรษฐกิจเขาก็มี ที พี พี ขึ้นมาเขาก็มาดึง บางประเทศในอาเซียนเข้าไปในขณะที่เราเองเราก็อยากจะคบกับจีนคบกับญี่ปุ่นเพื่อทำให้มันแข็งแรง ตรงนี้มันเป็นประเด็นที่มันทำให้เราต้องมีการเร่งตัวที่สำคัญ อยากให้ท่านได้ช่วยเล่าภาพตรงนี้ให้ฟังหน่อยว่า ภารกิจที่เรากำลังคุยอยู่ ที่เรากำลังเจรจากำลังทำอะไรต่างๆอยู่เนี่ยมันเพื่อทำให้ไทยเองได้มีอำนาจคงอำนาจในการเป็นคนที่มีสิทธิ์ในการต่อรองมีเสียงมีอะไรมากขึ้น ซึ่งงานต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับ
ก็จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจยาก
ครับ
นะคะ เพราะมันมีความซับซ้อนของเรื่อง
ครับ
แล้วก็นั่นคือสิ่งที่เราเองจะต้องพยายามที่จะสื่อสารให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ ท่านทำอยู่ผมกลัวคนยังไม่ได้เห็นภาพตรงนี้ว่านี่กรมเจรจากำลังทำอยู่นะเขากำลังทำอะไรอยู่
ก็เราก็คือเรื่องของอาเซียน plus plus เอฟ ที เอ เนี่ยยังไม่เกิดนะคะ
ครับ
แต่มีแนวโน้มว่าจะเกิด
อืม
ในอีกสักปีสองปีข้างหน้า
ครับ
ก็คือว่าอาเซียนเนี่ยร่วมกับประเทศพันธมิตร หก ประเทศเนี่ยอาจจะตัดสินใจนะคะที่จะประกาศเปิดเจรจาทำความตกลงที่เป็นฉบับก็เรียกว่า
เป็นเขตเศรษฐกิจขนาด
ฉบับยักษ์
อืมฮะ
<laughs> ก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้วความตกลงที่มีอยู่แล้วของอาเซียนบวกหนึ่งกับ
ครับ
หกประเทศเนี่ยเรามาผูกกันเป็นหนึ่งฉบับ
อืม
เพื่อทำให้เป็นตลาดที่เขาเรียกว่าเชื่อมโยงกันให้ใกล้ชิดมากขึ้นนะคะ คงไม่ใช่จะเป็นความใกล้ชิดในระดับของอาเซียนเองหรือ เอ อีซี
อืม
แต่ว่าผูกให้ชัดขึ้นให้ให้ใกล้ชิดมากขึ้นกว่าเดิม ในขณะเดียวกันเนี่ยอันนั้นก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการเราเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับประโยชน์โดยการลดขั้นตอนนะคะ ลดความสับสนถ้ามีความตกลงฉบับเดียวผูกกันแทนที่จะมีอยู่ของอาเซียนก็มีนะคะ อาเซียนบวกกับพันธมิตรก็มี มันก็จะยุ่งยากเสียเวลาแล้วก็เสียมีต้นทุนนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็คือความพยายามที่รัฐบาลจะทำให้ภาคเอกชนเนี่ยได้รับประโยชน์ได้รับความสะดวกในการทำมาค้าขายการลงทุนระหว่างกัน ความสนใจที่จะผูกสัมพันธ์กันเนี่ยนะคะ มันมีอยู่มากขึ้นเพราะว่าอย่างที่ได้เรียนว่าเอเชียก็เป็นศูนย์กลางของอาจจะเป็นศูนย์กลางของโลกนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือแรงขับเคลื่อน
ครับ โลกใหม่อ่าฮะ
แต่เราจะพูดอย่างเดียวไม่ได้ว่าเราต้องมองตัวเองเป็นหลักของโลกว่าเอเชียเป็นใหญ่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ
อืม
ภูมิภาคนี้ต้องเป็นภูมิภาคที่ยังต้องเปิด
อืม อ
เพราะว่าการ
ื
การที่เราเชื่อมโยงกันภายในนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไปปิดประตูกั้นคนอื่นนะคะเพราะเราต้องอยู่ร่วมกันในโลกนี้นะคะ
ม ครับ อื
ความเชื่อมโยงสร้าง
ม
networking เรื่องของ supply chain ต่างๆเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าผนึก กำลังกันนะคะมันก็จะทำให้การทำงานการการทำมาค้าขายระหว่างกันเนี่ยมันมันสะดวกคล่องตัวยิ่งขึ้นได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำกันในเอเชียเนี่ยหลักก็คือว่าไม่ใช่เพื่อไปปิดกั้นคนอื่น
ครับ
แต่ว่าต้องการที่จะทำให้เขาเรียกว่า
เป็นปึกแผ่นได้ไหมฮะ
ความความมีพลังนะคะแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงต่อออกไปซึ่งเราก็เชื่อมอยู่แล้วการทำมาค้าขายไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเอเชียนะคะเอเชียก็ค้ากับทั้งโลก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำอย่างไรที่เราจะสามารถอธิบายให้แก่ภาคเอกชนนะคะซึ่งเขาควรจะได้รับผลประโยชน์รวมทั้งภาคส่วนอื่นๆภาคเกษตรภาคธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะโลจิสติกอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยประเทศไทยจริงๆแล้วมีความสามารถมีศักยภาพนะคะที่เราจะสามารถใช้โอกาสตรงนี้
ครับ เราได้ข้อมูลเรื่องอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี แล้วก็มีเป้าหมายเป็นเชิงตัวเลขที่หลายคนจะต้องตื่นตัวและเข้าใจก็คือ สองศูนย์หนึ่งห้า แต่วันนี้ท่าน เอ่อ ขยายความในแง่ของ plus plus เอฟ ที เอ ประชาชนเองถ้าเขาสนใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยมิติไหนที่ท่านคิดว่าควรจะต้องสนใจ แล้วก็มิติไหนที่เขาสามารถที่จะไปหาความรู้เพิ่มเติมได้บ้างครับ เกี่ยวกับกรอบที่มันใหญ่ขึ้นตรงนี้ครับ
ในแง่ของสิ่งที่ภาครัฐทำนะคะทั้งระหว่าง สิบ ประเทศที่เรากำลังสร้าง เอ ซี กับสิ่งที่เรากำลังทำร่วมกับทางพันธมิตรนะคะก็ตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่หลายส่วนที่ผู้ที่ใช้ประโยชน์เนี่ยหรือผู้ที่อาจจะได้รับผลกระทบเนี่ยอาจจะหลากหลายนะคะมีทั้งในแง่ที่เป็นสินค้ามีทั้งในแง่ที่เป็นธุรกิจบริการซึ่งมีหลายสาขามากแล้วก็ในด้านของการลงทุนด้านการลงทุนเราก็ต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยก็เป็นประโยชน์แก่คนนอกกลุ่มของเราด้วยนะคะคือนักลงทุนต่างชาติที่เราก็ยังอยากที่จะให้เขาเข้ามาลงทุนในบ้านเราแต่คงต้องดูว่ายุทธศาสตร์ที่เราจะพยายามที่จะดึงการลงทุนเข้าประเทศนั้นเนี่ยมันควรจะมีการพัฒนาทบทวนอย่างไรนะคะเพื่อที่จะตอบโจทย์ของประเทศไทยให้ประชาชนคนไทยได้รับประโยชน์ด้วยตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเองต้องต้องมองหลายๆส่วนบวกกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรายบริษัทก็ต้องมองว่าทำอะไรอยู่
ครับ
จะค้ากับใครนะคะสินค้าเป็นอย่างไรสู้เขาได้แค่ไหนอาจจะต้องเริ่มจากว่าในตลาดประเทศไทยนั้นเนี่ยสินค้านี้เป็นที่ยอมรับโดยจากผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหน
ครับ
แล้วก็คิดต่อไปว่าถ้ายังไม่เคยทำการค้ากับต่างประเทศน่าที่จะลองดูว่าเริ่มจากอาเซียนก่อนได้ไหมเพราะอยู่ใกล้ประเทศไทยที่สุดนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยดิฉันเองก็เชื่อว่าทางภาคเอกชนนะคะผู้ประกอบธุรกิจนั้นเนี่ยท่านก็มีความ มุ่งมั่นอยู่แล้วที่จะทำให้ธุรกิจของของของท่านนั้นประสบความสำเร็จ ก็ย่อมที่จะพยายามที่จะ เรียนรู้นะคะแล้วก็หาลู่ทางที่จะทำให้ธุรกิจนั้นเนี่ยเดินหน้าต่อไปแล้วก็ สามารถ ขยายนะคะพัฒนาได้ได้ดีได้เร็วด้วย ก็ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเองต้องทั้งให้ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ไม่ใช่ว่ารอให้ภาคเอกชนเดินมาหาเรา
ครับ
เราก็ต้องเดินไปหา แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องของการทำงานของกระทรวงพาณิชย์โดยกรมเจรจาเนี่ยเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างประเทศต่างๆมันคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำงานร่วมกันนะคะเป็นประเทศไทย
ครับ
นะคะไม่ใช่ว่าเราจะสามารถทำได้โดยลำพัง
ครับ
เราต้องการการทำงานร่วมบูรณาการแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันเป็นไปในทิศเดียวกันค่ะ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามเจรจาอัปเดตครับ